ก็เป็นการ บูชานะครับ ฝีมือสลานะครับ เรียบร้อยครับ เป็นการขึ้นบ้านใหม่นะครับของคุณดนัยณัฐ ชายวิชัยนะครับอายุ55ปีนะครับ ก็เป็นประเพณีโบราณนะครับเป็นประเพณีนิยมทางภาคเหนือครับ ก่อนที่จะ ฌาปนกิจในวันพรุ่งนี้นะครับวันนี้ก็จะขึ้นบ้านใหม่นะครับหรือว่าขึ้นเฮือนน้อยนะครับ ของผู้วายชนเสียก่อนนะครับ ก็จะเป็นการ ขึ้นบ้านใหม่เป็นปกติ เล็กน้อยนะครับ
ถ้าอยากกินเหล้าก็สลาบางที เอาก็ได้เอาขันตั้งก็สลาก็สลา
แก้ว
เอาเราแดงนี่ก็คนแน่นอน
แก้วรู้แก้วรู้ไปหามาลอแก้วสลานี่
มาแก้วมาเด้อ้ำเอ้ยเอาแก้วมาเด้ แก้วสลา
ยัง
ทางนี้สอง บูชาทุกก่อน เขาไม่ถูกเรียน คนเฒ่าคนแก่มีลุ่มๆ ขอบคุณครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวไปให้
เอาจานใส่ตรงไปถูกเทียน
ครับ
ทุกก่อนแอน
เอานี่เลยนี่เลย ก็จะกินหอมตอม้วนกันพอสมควรนะครับ
เทียนนะ
พวกนี้ก็จะเป็นการกำหนดฌาปนกิจนะครับ เครื่องใช้ไม้สอยก็จะเป็นของจริงทั้งหมดนะครับจะเป็นของเจ้าตัวเองด้วยซื้อใหม่เองด้วยนะครับ จะเป็นสตบด้วยนะครับ คุณดนัยณัฐ ชายวิชัยนะครับอายุ55ปี ก็น่าจะประมาณนี้ครับสวัสดีครับ